ก็รอแม่บ้านมาเปิดประตูนะสิ
นี่มันจะเก้าโมงแล้วที่ปกติพี่เขาไม่เคยมาสายเลยนะ
เธอว่าบอลลูกนี้เนี่ยสีอะไร
สีดำค่ะ
เอ่อข่าวครับ
นี่นายจะบ้าเหรอ ตาบอดสีหรือไง
เอาล่ะ ในช่วงทดลองงานเนี่ย เธอสองคนก็ทำงานให้เต็มที่แล้วกันนะ ใครโชว์ผลงานด้านไหนได้เนี่ย ก็ใส่ให้เต็มที่เลยนะ ไม่ต้องกัก
ครับ
ค่ะ
อ๋อ แล้วก็อย่าลืมไปล่ะ ตำแหน่งผู้จัดการที่ฉันต้องการเนี่ย มีแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น
ค่ะ
ครับ
ไปได้ละ
ค่ะ
ครับเอ้ยเฮ้ยผมมาก่อนนะคุณ
เป็นผู้ชายปะเนี่ย ไม่มีความสุภาพบุรุษเลย
ไม่เห็นเกี่ยวเลยคุณเดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายเขาเท่าเทียมกันหมดแล้ว ผมไปก่อน
ฉันไปก่อน
นี่ เธอสองคน ไม่เห็นหัวฉันเลยเหรอ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
เก้า ปัดเขาเป็นผู้หญิง ให้เขาไปก่อน
อ่า
พี่คะ
ครับ
ฝากทิ้งหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้ได้ครับ
เออ ก่อนที่พี่จะเริ่มงานเนี่ย รบกวนพี่เก็บขยะบริเวณรอบๆด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ เบื่อจริงๆเลยนะครับ พวกเห็นแก่ตัวมักง่ายเนี่ย จะให้เราเก็บทุกวันแบบนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับคุณปัด ไม่รู้ว่าจะแก้ยังไงอะครับ
อดทนหน่อยนะพี่ เพื่อความสะอาดของโครงการเราอะ
อืม ผมว่าวิธีแบบนี้มันแก้ไม่ยากหรอกนะพี่ อืม ถ้าอยากรู้ก็มาตามผมมานี่ นี่ครับ ผมสั่งถังขยะมาลงตามจุดต่างๆไว้แล้ว ทีเนี้ยเวลาเราจะทิ้งขยะเนี่ย มันก็จะสะดวกขึ้น
โอ้โห สุดยอดเลยครับคุณก้าว ใช่ครับ ส่วนหนึ่งที่เขาทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางนี่เพราะว่าเขาก็ไม่รู้จะทิ้งที่ไหนอะครับ คนก็เลยมักง่ายทิ้งตามซอกตามหลืบเนี่ยครับ อื้อหือ
ใช่พี่
อื้อหือไอเดียดีมากเลยครับคุณก้าว
โหพี่ ไม่ขนาดนั้นหรอกพี่ นี่ถ้ามองในมุมของผมเนี่ย ถ้าเป็นผมเองผมก็คงขี้เกียจหาถังขยะเหมือนกันแหละ
งั้นผมขออนุญาตทิ้งเลยนะครับ ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับงั้น
เอ้า อะไรเนี่ย โอ้ยนั่งรอก็ได้
เอ้าปัด เอานี่ปัดรอใครอ่ะ
ก็รอแม่บ้านมาเปิดประตูนะสิ
เอ้าแล้วแม่บ้านยังไม่มาอีกเหรอ โอ้โห นี่มันจะเก้าโมงแล้วนี่ปกติพี่เขาไม่เคยมาสายเลยนะสงสัยวันนี้คงจะมีปัญหาอะไรเปล่า
ฉันไม่รู้ จะมีปัญหาหรือไม่มีเนี่ย สายก็คือสาย ต่อไปเนี่ย ฉันต้องทำโทษอะไรสักอย่างแหละสำหรับคนมาสายอะ
เฮ้ยผมว่าไม่ต้องถึงขนาดทำโทษหรอกมั้ง แค่นี้ก็ตักเตือนเขาก็พอแล้ว เพราะตั้งแต่ที่เรามาทำงานเนี่ยพี่แม่บ้านเขาก็ไม่เคยมาสายแบบนี้นะ
นี่ นายจะไปรู้อะไร ถ้าเราปล่อยให้เขาทำผิดครั้งนึงเนี่ย ครั้งอื่นเขาจะทำต่อไปเรื่อยๆ จนเป็นเรื่องปกติ แล้วนายเห็นไหมว่าใครเดือดร้อน นายก็เข้าออฟฟิศไม่ได้ ฉันก็เข้าไม่ได้ แล้วเราทำงานยังไง
อืม จริงๆงานมันก็ไม่ได้มีแค่ในออฟฟิศอย่างเดียวนะ เราไปตรวจงานข้างนอกก่อนก็ได้นะ
โอ้ย เถียงกับนายนี่เสียเวลาจริงๆ เอาเป็นว่าฉันจะส่งเรื่องนี้ให้บอสพิจารณาละกัน ไม่แน่นะ ถ้าบอสชอบสิ่งที่ฉันเสนอเนี่ย บอสอาจจะเลือกฉันเป็นผู้จัดการก็ได้
อุ้ยขอโทษค่ะคุณก้าวคุณปัด พอดีว่าลูกฉันไม่ค่อยสบายอะค่ะฉันเพิ่งจะพาไปส่งที่โรงพยาบาลมาเองเออคุณก้าวคุณปัดรอนานหรือยังคะ
ก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
เออต้องต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรครับแล้วลูกพี่เป็นไงบ้างอะครับ
ก็ถึงมือหมอแล้วตอนนี้น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วครับพี่ขอให้หายไวๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ผมบอกคุณแล้วว่าพี่เขาน่าจะมีปัญหา
ไม่รู้ล่ะ ยังไงฉันจะส่งเรื่องอยู่ดี
อืม วิธีการแก้ไขของก้าวเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ แต่อาจจะต้องใช้งบเยอะหน่อย
ใช่ค่ะบอส แต่งานของก้าวส่วนใหญ่ก็ใช้งบเยอะนะคะ
เฮ้ยแต่ว่าใช้เงินมันก็สามารถแก้ปัญหาได้เลยนะครับบอส
ส่วนของปัดเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ มาทำให้ทุกอย่างเป็นระเบียบมากขึ้น
ค่ะ
แต่มันจะทำให้คนทำงานเนี่ยอึดอัดไปหน่อย
โห ของนายมีแต่เงินออก ของฉันน่ะเงินเข้านะ
อะไรคุณของผมเงินออกแต่พนักงานมีความสุขนะ
หยุดได้แล้ว เธอสองคนอะตามฉันมานี่ เก้าปัด เคลียร์โต๊ะให้ฉันหน่อย
ค่ะ
อ๋อครับ เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะ
อืม แล้วเดี๋ยวเธอสองคนเนี่ยมายืนคนละฝั่งนะ ฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อ๋อ
ค่ะ
ได้ครับ
แล้วทีนี้เธอสองคนเนี่ยก็หันหลังให้โต๊ะ
อ๋อได้ครับ
ได้ค่ะ
เธอสองคนหันหน้ามา เธอว่าบอลลูกนี้เนี่ยสีอะไร
สีดำค่ะ
แล้วก้าวล่ะ บอลลูกเนี้ยสีอะไร
อ๋อขาวครับ
นี่นายจะบ้าเหรอ ตาบอดสีหรือไง ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่ามันเป็นสีดำเนี่ย มันจะเป็นสีขาวได้ไง นี่นายแกล้งฉันปะเนี่ย
เฮ้ยผมจะไปแกล้งอะไรคุณอ่ะก็เห็นกันอยู่ว่ามันเป็นสีขาวอ่ะ
บอสคะ ถ้าก้าวยังโกหกแบบนี้อยู่ หนูว่าก้าวคงไม่เหมาะกับองค์กรเราหรอกค่ะ
นี่เธอนั่นแหละไม่เหมาะอยู่ดีมาว่าฉันได้ยังไงเนี่ย
นี่พวกเธอใจเย็นๆก่อน แล้วเอาแบบนี้นะ พวกเธอสองคนน่ะหลับตา แล้วจับโต๊ะไว้ พอฉันนับหนึ่งสองสาม แล้วค่อยๆเดินไปทางขวาฝั่งตรงข้ามของตัวเอง ห้ามลืมตาเด็ดขาด
ครับ
เริ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วทีนี้ลืมตา แล้วบอกฉันว่าบอลสีอะไร
ฮะ
เธอสองคนเนี่ย ไปยืนตรงข้างหน้าฉันปะ
ค่ะ
ครับบอส
เธอสองคนอยู่ในที่เดียวกัน ยังมองเห็นไม่เหมือนกันเลย นั่นเพราะว่าพวกเธอมองลูกบอลจากมุมของตัวเอง แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เห็น แต่ถ้าเธออยากรู้ว่าทำไมคนอื่นเห็นไม่เหมือนเรา ก็จงเดินไปมองในมุมของเขา แล้วก็จะรู้ว่าเขาเห็นยังไง ต่อไปในงานข้างหน้า เธอจะต้องเจอลูกค้ามากมายที่มองสิ่งเดียวกัน แต่กลับเห็นไม่เหมือนกัน มันไม่มีใครผิดใครถูกหรอกนะ เพราะแต่ละคนเนี่ยก็จะเห็นสิ่งต่างๆ จากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วถ้าเธอสองคนอยากเข้าใจว่าทำไมคนอื่นคิดแบบนั้นแบบนี้ ก็จงลองมองในมุมที่เขายืนบ้าง แล้วเราจะได้รู้ว่าคนอื่นอ่ะเขาคิดอะไร ทำให้เราเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้น และเมื่อเราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น มันก็จะทำให้คนอื่นเนี่ยยอมที่จะเดินเข้ามามองในมุมของเราบ้างเช่นกัน หวังว่าพวกเธอคงจะเข้าใจกันนะ
ครับ
ค่ะ
เออคุณคุณปัด ผมขอโทษ
ฉันก็ขอโทษ
เอาเป็นว่าฉันรับเธอสองคนเข้าทำงานแล้วกันนะ
จริงเหรอครับบอส ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะบอส
เพราะฉันน่ะยังต้องขยายสาขาอีกเยอะ ก็เลยยังต้องรับผู้จัดการอีกหลายตำแหน่งอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อครับบอส
ค่ะ